ของกระท้อนปีนี้อ่าก็จะมีการอ่าผลผลิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งล้านกว่ากิโลนะหนึ่งล้านกว่ากิโลนะปีนี้ออกเยอะ
ฮะ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านกว่ากิโล
ใช่ถ้าสรุปเป็นตันก็คือพันกว่าตัน
เออ พันกว่าตันถือว่ามากหรือน้อยครับท่านนายอำเภอฮะ
เออพันกว่าตัน ออกมากกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละสามสิบ
โอ้มากกว่าสามสิบ
มากกว่านะครับมากกว่าเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลยต้องมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการจัดงานเทศกาลกระท้อนขึ้นมาเพื่อที่เป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รู้แล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยมาช่วยสนับสนุนเกษตรกร
อ๋อ เออเออเออ อ๋อ อ่า
ชาวสวนกระท้อนให้จำหน่ายได้
ช่วยตี ช่วยตีของร้องเปล่าหน่อยว่ากระท้อน
อ ออกเลยนะ
ปีนี้ออกแล้วนะ
อ่า
มาแล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโควิดสองปีนี่คือขายจริงแต่ว่างดจัดงานกระทบพ่อแม่พี่น้องเยอะไหมครับท่านนายอำเภอฮะ
อ่า ก็ตอนนั้นเขาก็จะขายออนไลน์กันซึ่งเท่าที่ได้ไปเยี่ยมบางส่วนเนี่ย
เออ ครับ
บางส่วนก็คือมันก็ขายไม่ทันมันไม่เหมือนกับการจัดงานซึ่งได้ได้พูดคุยกับพี่น้องชาวสวนกระท้อนแล้วเนี่ย
เออ เออ ยังไงบ้าง
กระท้อนจะขายดีเนี่ยก็คือต้องมีการจัดงานเทศกาลนี้จะขายดี
เพราะอะไร
ขายดีที่สุดเพราะว่ามีคนมามาเดิน
อ่าอ่าอ่า
มาเดินซื้อกระท้อนมาเที่ยวงานแล้วก็ซื้อกระท้อน
อ๋อ ครับ
โดยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะเอ่อช่วงงานเนี่ยคนจะเยอะมาก
อ๋ออย่างน้อย
เนี่ยตระเวนที่มาซื้อกระท้อน
พ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรคุณก็ได้มาออกร้าน
อ๋อเขาจะจะมีจะมีจัด
ก็ได้มาเห็นคนที่มากินก็จะได้มาเห็นใช่ไหมแต่ละสวนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เรามีการจัดให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมาขายอ่ะจำนวนเป็นเป็นร้อยล้านอ่ะ
เป็นร้อยๆร้าน
ครับเป็นร้อยล้านนะครับนะเพราะฉะนั้นมาเลือกซื้อเลยกระท้อนลพบุรีหวานทุกสวน
อ๋อ
สโลแกนปีนี้นะ
<laughs> นี่อ่ะสโลแกนยังไงฮะ
สโลแกนปีนี้บอกกระท้อนลพบุรีหวานทุกลูกหวานทุกสวน
หวานทุกลูกหวานทุกสวน <laughs> เออ
ปีนี้นะโอเค
เนี่ยฮะแล้วเสน่ห์ของแบบคือเมื่อวานไปชิมเลยเนาะ
ครับ อ่า
แต่ละสวนก็คือแบบเออ
หวานไหมทุกสวนไหม
หวานหวานจริงฮะคือผม
อ่าหวานทุกสวนนะ
เอาพูดตรงคือผมไม่ค่อยชอบกินกระท้อนเพราะว่าเคยติดคอตอนเด็กครับก็เลยก็เลยเข็ดเออมีความกลัวแต่ว่าพอมากินทุกวันหวานจริงแล้วก็เห็นบอกว่าถ้าเป็นปุยฝ้ายเนี่ยเสน่ห์ก็คือหวาน
<laughs> มีความ อ่า ครับครับ
เนื้อเขาก็หวานอย่างนั้น
ครับเนื้อปุยอ่า
อ๋อ เออเออเออ
หวานสะดุ้ง หวานสะดุ้ง
หวานสะดุ้งใช่ไหมฮะอ่า
หวานสะดุ้งกระท้อนตะลุงใช่ไหมอ่าลพบุรี
แต่ถ้าปลูกจริงๆนี่กี่ร้อยรายฮะท่านนายอำเภอฮะ
อ่าทั้งหมดมีประมาณอ่าสองร้อยห้าสิบกว่าราย
สองร้อยห้าสิบกว่ารายสามตำบลเนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าอยู่ในอ่าเป็นเกษตรที่อยู่ใน
ครับ
จี ไอ เนี่ย
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดราย
ครับ
ผลผลิตรวมไหมฮะทั้งทั้งที่บอกเมื่อกี้
ผลผลิตรวมฮะ
ผลผลิตรวม
รวมล้านกว่ากิโลกรัม
ที่บอก ล้านกว่ากิโลกรัมโอ้เป็น
ทั้งที่ได้มีการขึ้นทะเบียน จีไอ
เออ
กับทั้งในส่วนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน
อ๋อ
นะครับ
บอกคนที่เขามาซื้อหน่อยครับมาอุดหนุนหน่อยจะรู้ได้ไงอันไหนมันเป็นของของลพบุรีไหมยังไงฮะกลัวว่าเฮ้ยมาแล้วมันไม่ได้
เรา
ของดีของแท้ยังไงฮะท่านนายอำเภอฮะ
เรามีการวันก่อนนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนิวัฒน์รุ่งสาครนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแล้วก็ทีมงานของอำเภอนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไปประชาสัมพันธ์แล้วว่ากระท้อนลูกแรกเนี่ยของลพบุรีเนี่ยกระท้อนหวานลูกแรกออกแล้วนะ
อ่ะ ครับ อ่า อ่าอ่า
ชิมแล้วว่านี่กระท้อนลูกแรกนะครับนะ
อ่า
แล้วลักษณะของกระท้อนก็คืออะไรนะเปลือกบางอ่ากลมแป้นเปลือกบางนะครับเนื้อปุยอ่าในอย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นจะมีเอกลักษณ์ของอ่าความเป็นกระท้อนลพบุรีอยู่นะครับ
เนื้อปู เนื้อปุย โอเค
แล้วก็ พอหลังจากที่กระท้อนลพบุรีเราหมด ซึ่งก็จะหมดประมาณสักปลายกรกฎา
อ๋อมีเวลาอีกสักกี่เดือนฮะ
อ่านะ
มิถุนากรกฎาอีกสักสองเดือน
มิถุนากรกฎา อ่าสองเดือนกว่า
อ่าอ่า
เราก็จะบอกว่ากระท้อนลูกสุดท้าย หมดแล้วนะ
อ่ะต้องบอกด้วยเหรอฮะเพราะอะไรฮะ
ขายขายจนหมดลูกสุดท้ายของสวน
เออ
อ่านะก็จะได้ให้รู้ว่าถ้านะครับมีการจำหน่ายกระท้อนอยู่เนี่ยไอ้กระท้อนนั้นแสดงว่าเป็นกระท้อนมาจากที่อื่น ไม่ใช่กระท้อนของลพบุรีนะครับ
อ๋อ อืม หวาน หวานครับ เตรียมแผนไว้ให้ พี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างปีนี้ไม่ได้ขายมาสองปีเนาะ ปีนี้นอกจากให้มาออกร้านแล้วนี่มีแผนยังไงฮะกระตุ้นยังไงประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างครับ
ด้านการประชาสัมพันธ์เนี่ย
เออ
ตัวนี้เราก็ ทั้งในส่วนของการที่จะจัดงานนะ
อืม
กับในส่วนที่ ได้มีการประชาสัมพันธ์ทางสื่อ
ครับ
ออนไลน์ต่างๆนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับแล้วก็
อืม
ช่องทางการจำหน่ายเนี่ยทางสำนักงานพาณิชย์เองนะครับสำสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีการอบรมการจำหน่ายทางออนไลน์นะครับแล้วก็มีการไลฟ์สดนะส่วนของเกษตรจังหวัดด้วยนะครับมีการไลฟ์สดให้พี่น้องประชาชนนะครับว่าในช่วงนี้กระท้อนออกแล้วแล้วก็มีการจำหน่าย ไลฟ์สดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าหลายๆช่องทางเนี่ยก็จะทำให้
ได้นะคะ นิ่มนวลไม่มีพี่ยังไม่แก่
พี่น้องประชาชนชาวสวนกระท้อนสามารถที่จะจำหน่ายกระท้อนได้ได้
ต้นแหนต้องกลางเดือนหน้าแหละค่ะ
แล้วมันเก็บได้กี่วันกระท้อนเนี่ย
กระท้อนได้หลายวันค่ะประมาณห้าวันสี่วันเนี่ยค่ะ
ฮะ จริงเหรอ เหรอจากจากจากที่ซื้อที่เนี่ยนะห้าวัน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ชาวสวนเก่งครับ ขายทางออนไลน์ได้
แล้วไอ้ที่เราผมไปเห็นบางร้านจับดูนิ่มๆเนี่ยอย่างนั้นได้ไหมหรือว่ามันใกล้จะจะจะทำแล้วหรือยังไงฮะ
อันนั้นน่ะเหรอคะแก่จัดค่ะ
เออ ถ้าแก่จัดคือจะนิ่มๆหวานอร่อยต้องนิ่มๆใช่ไหมฮะ
หวานอร่อยไม่ต้องกลัวค่ะค่ะ ค่ะ
อ๋อโอเค
ลูกเขียวก็หวานนะคะ เพราะตอนนี้ฝนมันตกค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าผิวก็จะคืนตัวกลับมา
มี มีแปรรูปอะไรมั่งเดี๋ยวขอลองดูหน่อยอาจารย์นายอำเภอครับเชิญ
อันนี้ลอยแก้วค่ะ อันนี้
ซื้อแบบนี้ไปนี่เก็บได้กี่วันครับเนี่ย
เก็บได้เป็นเดือนเลยค่ะแช่ตู้เย็นค่ะ
เหรอครับ ไม่กินเหรอครับซื้อไปเก็บไว้
ธรรมดามันจะ ฟีดเอาไปฟีด
อ๋อไปฟรีซไว้
เย็นแช่ตู้เย็นไหมค่ะ
ฟีดไว้เหมือนกัน
อืม อืม
เป็นไงครับรสชาติ
หวานดีครับ เย็นๆสดชื่นอืม โอ้โห
อันนี้ส่งเครื่อง
ส่งเครื่อง
โรยเครื่องเพิ่มอีกหน่อยไหม
มาชิมเองในงานนะจ๊ะอ่าดีไหมถ้าได้ออกงานแบบนี้
ดีค่ะ
มันขายดีขึ้นเยอะไหมหรือยังไงจ๊ะ
ดีค่ะ ดีมากมีงานน่ะ
เออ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  อืม
จะหมดไว
คนมาเขามาชิมหรือเขามาซื้อ
เขาชิมด้วยซื้อด้วย
คือบอกว่าถ้ามางานเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกร้านยาวๆเป็นแถบนี่คือ ชิมได้ทุกร้านเลยใช่ไหมจ๊ะ
ชิมได้ทุกร้านเลยค่ะ
จ้ะไม่ซื้อก็ได้
ได้
ไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดนชาวสวนใจดีนะคะ
ใจดีนะอ่าชิมแล้วก็พออิ่มแล้วก็กลับได้เลยพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> เอานี้ที่ชิมเยอะอ้าวมาชิมนอกจากจะซื้อแบบ เป็นเป็นลูกแล้วเนี่ยก็อุดหนุนแปรรูปได้เอาไปฝากคนที่บ้านได้อันนี้อะไรจ๊ะเนี่ย
ใช่ใช่ อันนี้กระท้อนกวนค่ะ
กระท้อนกวนนอนไม่ได้เลยดิครับ
ไม่ได้
กวนทั้งคืนอ่ะ
กลมแป้น เปลือกบางรสหวาน เนื้อปุย กระท้อนหวานลพบุรี ต้องไปเที่ยวงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรี ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลือกซื้อกระท้อนสดสดปุยฝ้าย ทับทิม อีล่า นิ่มนวลกำมะหยี่ และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกระท้อน เจ้าของสวนมาเอง และของดีเมืองลพบุรี เพลิดเพลิน โชว์ตำส้มกระท้อนลีลา การประกวดกระท้อน การแสดงศิลปะวัฒนธรรม การประกวดร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้าน การแสดงดนตรีลูกทุ่ง ศิลปินนักร้องชื่อดัง คับคั่ง ไปชม ชิมช็อป แชะ แชท เช็คอิน ในงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรี ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี